โรคไตนับว่าเป็นอีกหนึ่งโรคที่พบยอดผู้ป่วยสูงขึ้นเรื่อยๆ และหากเป็นผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังด้วยแล้ว การรักษาตัวแทบจะต้องใช้เวลาครึ่งหนึ่งของชีวิตอยู่กับโรงพยาบาล และการฟอกไตต้องทำบ่อยและนาน ดังนั้นแพทย์จึงแนะนำว่าควรคัดกรองให้รู้เพื่อการรักษาได้ง่ายขึ้น ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ โรงพยาบาลสมุทรสาครก็จะมีการจัดงานวันไตโลกขึ้นด้วยนายแพทย์ศุภรันย์ สุพัฒนพงศ์ รองผู้อำนวยการด้านปฐมภูมิโรงพยาบาลสมุทรสาครกล่าวว่าสำหรับการจัดงานไตโลกปีนี้จะจัดในหัวข้อหมั่นดูแลไตใส่ใจคัดกรองป้องกันโรคไตโดยจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ห้า ท่านมาคัดกรองโรคไตทางปัสสาวะให้กับผู้เข้าร่วมงานโดยจะคัดกรองทั้งผู้ใหญ่และเด็กซึ่งในกลุ่มเด็กนั้นพบว่าเป็นโรคไตได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์โดยมีสาเหตุมาจากพันธุกรรมด้วยและจากข้อมูลที่ผ่านมาพบว่ากลุ่มที่เป็นโรคไตมากขึ้นคือกลุ่มอายุน้อยหรือราว ยี่สิบ ปีไปจนถึงวัยทำงานกลุ่มนี้ไม่ได้มีสาเหตุของโรคมาจากโรคเบาหวานความดันและยังหาสาเหตุที่ชัดเจนไม่ได้แต่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมาจากเรื่องของการบริโภคอาหารรวมถึงเรื่องการสัมผัสใกล้ชิดกับสารเคมีที่พบในที่ทำงานก็เป็นไปได้
ของโรงพยาบาลเราก็จะเจอคล้ายๆกันคือเบาหวานความดันเนี่ยที่ทำให้เกิดโรคไตเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งแต่จะเจออีกครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่เป็นไตอักเสบโดยที่เรายังไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเขาคาดว่าอาจจะมาจากวิถีชีวิตของเราในการดูแลนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของอาหารน้ำดื่ม หรือว่าเป็นเรื่องของ สารอะไรบางอย่างที่เข้ามาในตัวเราทำให้เกิดมีการภาวะไตไตอักเสบเกิดขึ้น
ทั้งนี้ในงานนะคะนอกจากจะมีการคัดกรองโรคไตแล้วยังมีบูธกิจกรรมอีกมากมายอาทิเช่นบูธส่งเสริมสุขภาพโภชนาการสร้างสุขกายภาพบำบัดประเมินกล้ามเนื้อแขนขาบูธเภสัชกรการใช้ยาอย่างไรไตไม่วายรักษาแบบประคับประคองการรับบริจาคอวัยวะการบำบัดทดแทนไตด้วยการล้างไตทางหน้าท้องการบำบัดทดแทนไตโดยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมบูธตรวจไข่ขาวในปัสสาวะบูธแพทย์แผนไทยและบูธคัดกรองวัดความดันโลหิตทั้งนี้ยังมีการให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคไตแนวทางการรักษาและการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคไตด้วยนายแพทย์สุภรันบอกอีกนะคะว่าในการจัดงานทุกปีจะพบผู้ป่วยโรคไตรายใหม่ผ่านการคัดกรองในงานหลายรายซึ่งหากใครที่พบในระยะเริ่มต้นถือว่าโชคดีเพราะการรักษานั้นก็จะใช้การรับประทานยาไม่ต้องถึงขั้นฟอกไตซึ่งผู้ป่วยโรคไตที่ทางโรงพยาบาลรักษาให้อาการดีขึ้นหรือหายป่วยก็มีเป็นจำนวนมากดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนได้ตระหนักถึงสุขภาพหมั่นตรวจสุขภาพพอโรคไตและโรคอื่นๆหากพบเจอในขั้นเริ่มต้นจะหายง่ายไม่อันตรายถึงชีวิตสำหรับการจัดงานวันไตโลกของโรงพยาบาลสมุทรสาครจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานโพหลังคาโค้ง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ
ปีนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับวันศุกร์ตอน แปดโมงเช้าเราก็จะเริ่มมีงานนะครับ งานไปจนถึงประมาณเที่ยง ครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการสกรีนนะครับ การคัดกรองคนไข้โรคไตนะครับ ก็เรียนเชิญประชาชนแล้วก็ผู้สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ ก็เรียนเชิญมีคุณหมอทางไตผู้ใหญ่ แล้วก็มีคุณหมอไตเด็กมาด้วยนะครับ ถ้าคนไข้ที่เป็นป่วยเป็นโรคไตอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเป็นฟอกไตอยู่แล้ว เราก็จะมีเรื่องของการเรื่องของการฟอกไตแบบต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนไต การบริจาคอวัยวะด้วยนะครับ รวมถึงมีเรื่องของการ ทำกายภาพบำบัด แล้วก็เรื่องของ เรื่องยานะครับ แล้วก็มีแพทย์แผนไทยด้วยนะครับ ก็จะมีครบทุกสาขาของโรงพยาบาลสมุทรสาครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเลยครับ ถามว่าคัดกรองคนไข้โรคไตมีความสำคัญยังไง ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้ว่าเราป่วยตั้งแต่แรกๆนะครับ เรารีบรักษารีบดูแลนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไม่ต้องมาถึงขนาดต้องมาฟอกไตนะครับ ก็เดี๋ยวใช้อยู่ใช้ยากันกินกันไป ก็ประคองกันไปจนอายุยืนยืนยาวๆเลยนะครับ
สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย